ยแม่นเบิดเลยปาดข่อยเนี่ยไปเห็นเห็ดเหลือง อุ้ยขอโทษ ข่อยเว้าไกลกล่องมันตื่นแล้วบ่พี่พี่น้องเห็ดเหลือง อี ข่อยย่างมาอุ้ย นั่นเห็ดเห็ดผึ่งอีกพี่น้อง โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เห็ดผึ่งเห็นบ่เห็นน้ำข่อยบ่พี่น้อง อู้ อู้แสดงว่าป่านี้มีเห็ดเหลืองพี่น้อง ข่อยนึกว่าแต่บ่มี นั่นเห็นบ่เห็ดเหลืองพี่น้องเห็ดเหลือง นั่น อุ้ย นี่นี่นี่ เห็ดน้ำหมากข่อยแนมมา โอ้พี่น้อง เอ้ยมันเถาแน่จังหน่อยพอดีกำลังปนแซ่บพี่น้อง นี่เห็ดเหลืองนี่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  โอ้ my god เอ้ยจังสีนะแม่นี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 ่ พี่น้องเอ้ย อุ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย เดี๋ยวสิย่างเลาะเบิ่งแถวนี่ล่ะนี่ปลาเห็ดเหลืองมันเป็นจังสี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอขอขอถ่ายรูปก่อนจักโบกพี่น้อง งามแห้งหลาย พี่น้องเอ้ยเขาไม่เห็นเวิ้งเห็ดเหลืองพี่น้อง พูดนะ แม่นเบิดเลยพี่น้องอุ้ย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  นี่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 อุ้ยเวิ้งนี่ข่อยว่าข่อยสิได้อยู่ตะกร้าหนึ่งพี่น้องเอ้ย พุ่นพุ่นพุ่น โอ้ โอ้พี่น้องอันซ่อนน้ำข่อยแน่พี่น้องข่อยเพิ่งเห็นเวิ้งไงขนาดนี้ แม่นเบิดเลยนี่ ข่อยเก็บชั่วโมงหนึ่งสิแล้วบ่นี่ ปาดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย หุ่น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  เอาไกลๆเนาะเบิ่งไกลๆพี่น้องอู้แต่ขอยบ่อยากย่างเขาไปไกลมัน เพราะว่า ยานเหยียบพี่น้องขอยยานขอยยานเหยียบมัน นี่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  โอ้ยพี่น้อง <laughs> ข่อยดีใจ ข่อยได้สู้เห็ดเลยมื้อนี้ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ไปหอดมองตะกร้าข่อยพุ่นพุ่น โอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยอุ้ยแม่นเบิดเลยดอกกำลังงามพี่น้องเอ้ยดอกกำลังงาม โอ้ my god โอ้ยข่อยแน่มาเห็นเหลือง เหลืองเออเฮอเลยแหม่ โอ้ยเด้อหุ่นหุ่น มองหัน เออเด้อพี่น้อง ข่อยสิไปเก็บเอา เห็ดน้ำหมากมองหันก้อนแล้วข่อยสิ เอาเห็ดน้ำหมากไปใส่รถแล้วข่อยสิมาเก็บเห็ดเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ อู้ย อู้ยอีหลีพี่น้อง โอ้ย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  สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ข่อยว่าข่อย ย่างสิกลับออกไปรถแล้วเด้ ได้เห็ดน้ำหมากหลายพี่น้อง บัดนี้เหลือบมาเห็น เห็ดเหลืองพี่น้องเอ้ยเห็ดเหลืองจะได้มาหลายแถบูนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยก็ได้ วางตะกร้านึงนี่แหละเด้อ พี่น้องมามาเก็บน้ำข่อยเลยจ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ข่อยไปเอาตะกร้ามาแต่รถข่อยเทเห็ดใส่หลังรถเลยพี่น้อง เพื่อข่อยจะไปเอาเห็ดเหลืองพี่น้องเอ้ย นี่ นี่นี่นี่โอ้ยพี่น้องงามเนาะพี่น้องเนาะ อือหือ นี่พี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยยุงยุงกัดข่อยพี่น้อง นี่นี่ข่อยสิตัดเอาแบบนี้ ว่า อันคลิปก่อนต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อที่ว่าข่อย ข่อยตัดเห็ดบ่งามนะพี่น้อง รอบนี้ข่อยข่อยสิพยายาม เฮ็ดให้มันงาม ตัดให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งจีล่ะพี่น้องเอ้ยดอกมันใหญ่ รอบนั้นไปเห็ดมันกำลังออกสองอาทิตย์ก่อนอาทิตย์ก่อนน่ะพี่น้องเขาไปเก็บ แล้วว่าที่นี่ มันดอกมันน้อยข่อยข่อยเอาเบิดแหละพี่น้องเพราะว่ามันหายากเนาะข่อยก็อยากเนาะพี่น้อง อันนี้มันเลือกได้แล้วบัดนี้นี่เบิ่ง โอ้ยพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษอีกแล้วนั่นเห็นบ่เสือออกมาอีกแล้ว มันมันพลอยพี่น้องหญ้ามอดนี่มันพลอย เมื่อกี้กระเดือนตื่นหมดพี่น้องเอ้ยเบิ่งกี่กระเดือน มันไต่ขึ้นมา โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะเอา ไป ใส่ล่ะ พี่น้อง ข่อยสิเปิดโอ้ยยุ่งค่ะ นี่พี่น้อง <laughs> ข่อยเหลือใจคือตื่นเต้นพี่น้องเฮ็ดจังได๋ข่อยสิเก็บเบิดผู้เดียว มื้อใดที่ข่อยมากับพี่ฝน เราก็บ่ค่อยได้บ่ค่อยเห็น เพราะมันบ่ทันออกแห้งพี่น้องเห็ดแต่ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยอุ้ยออกคักเทิงเห็ด อันเทิงเห็ดน้ำหมากเทิงเห็ดผึ่งหวานพี่น้องเอ้ย นี่ข่อยย่านแม่นแบตเตอรี่ข่อยมันเบิดก่อน memory ข่อยเบิดก่อนข่อยถ่ายวิดีโอหลายแห้งพี่น้อง ข่อยอยากถ่ายให้พี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดเป็น ตอนเป็นตอนนะพี่น้องเนาะเพราะว่าคันเบิ่งยาวหลาย พี่น้องสิ อันนี้นะนะ สิรำคาญข่อยก่อน หรือจังใดอยากให้ข่อยเฮ็ดยาวๆก็บอกข่อยเด้อพี่น้องนี่นี่เบิ่งดอกน้อยข่อยสิไปบ่ไปซูนมันเนาะพี่น้องเนาะอู้เสียงข่อยสั่นเบิดแล้ว เสียงข่อยสั่นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยเห็นดอกงามหลาย เห็นเห็ดเหลืองงามหลาย นี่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  โอ้ย พี่น้อง ม่วนนำข่อยเด้อจ้ะเด้อตื่นเต้นนำข่อยโอ้ย พูดนะตื่นเต้นนำข่อยมีการให้เขาตื่นเต้นนำเจ้าของอีก โอ้ยยุงกัดดาก โอ้ยพี่น้อง นี่จุ่มนี่แหละที่ข่อยเห็นจุ่มแรก มาไปทางพุ่นพี่น้องเอ้ย นี่ นี่จ้ะโอ้ยดอกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยข่อยหูแล้วข่อยแต่กี้ข่อยเบิ่งแต่คลิปเขาเก็บพี่น้องเอ้ย ข่อย เบิ่งแต่เขาเก็บข่อยกับมันพอแห้งแล้ว นี่ข่อยมาเห็นเองเจ้าของนี่ข่อยสิมันซ้ำใดพี่น้องเจ้าว่า อือหือ โอ้ยเก็บเก็บพี่น้อง นี่ ข่อยหูแล้วบัดนี้ ปลาเก่าที่ข่อยไปนั่นใกล้กว่านี้ปลานี่ไกลๆนึง นี่ เปิดพี่น้องเปิด ยุ่งพี่น้องยุ่งยุ่งหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข่อยสิสีดยุ่งอีกจังหน่อยก่อนอุ้ย นี่ข่อยเอามานำอยู่ อุ้ย โอ้ ที่พี่น้องมันมาต้อมก่อนยิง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 ข่อยรำคาญ ใช่ละ อืม โอ้ยข่อยสิ มาเก็บอีกข่อยว่ามันสิขึ้นอีกได้ปลานี่พี่น้อง นี่นี่นี่โอ้พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ หุ่น หุ่นโอ้ยเก็บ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 พี่น้องเก็บ โอ้ย ไปตัดขาอยู่บ้านพี่น้องดอกมันน้อยบ่ทนมานั่งตัดขาให้เจ้าดอก เพราะว่า มันหลายมันยุ่งกับนำข่อยพี่น้องเอ้ย ก็อยากนั่งตัดขาอยู่ป่าอยู่หั่นล่ะค่ะมันบ่มียุง อืม เก็บ อู้ยมันข่อยเหยียบเราพี่น้อง พี่มันอยู่ในนี่ มันอยู่ข้างๆมือข่อยเลย โอ้ยสิพยายามเก็บไล่ไปพี่น้อง ใจเย็นๆเพราะมันนี่ข่อยมาผู้เดียวพี่น้อง ผัวข่อยมานำข่อยไปเอิ้นนางมาซอยข่อยเก็บนางว่าบ่ นางวางแผนไว้แล้ว นางใส่ขาสั้นมาลัดข่อยเลย นางว่า ฉันใส่ขาสั้นมาฉันเข้าไปบ่ได้ดอกยุ่งจัดฉันว่า โอ้ยโอเคโอเค บ่เข้าก็บ่เข้า ปล่อยเมียอยู่ในป่าแต่ว่ามันมันบ่เชิงป่าลึกเด้พี่น้องข่อยอยู่ข้างทางนี่เลยนี่ คันเจ้าฟังดีๆเจ้าสิได้ยินเสียงรถแล่น โอ้ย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  ข่อยสั่นพี่น้องข่อย บ่แม่นหยังข่อยตื่นเต้นพี่น้องข่อยตื่นเต้นข่อยบ่เคยเห็นเห็ดเหลืองฝูงใหญ่ปานนี้ ครั้งแรกแล้วมันก็ดอกใหญ่นำ ดอกกำลังแบบหือ พี่น้องเอ้ย นี่ ข่อยสิเก็บเทื่อละต้นจังซี่ล่ะ ถ้าเบิ่งว่า ตะกร้าข่อยนี่มันสิเต็มบ่ หรือสิจังใดนี่กำลังเข้ามามึงนึงโอ้ยโอ้ยยุงกัดดาก <laughs> ขอโทษพี่น้องโอ้ย ยุงกัดข่อยอีหลีล่ะ โอ้ย เนี่ยโอ้ยนี่พี่น้อง มองได้ที่ข่อยแนมบ่ทันเห็นข่อยต้องฝ่าออกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวข่อยสิเหยียบมัน นี่ดอกใหญ่ๆ โอ้ย เดือกวนเอ้ย ใส่อีกมันหลายอยู่พี่น้องแต่ข่อยเก็บทาง ทางที่ข่อยย่างเขามาก่อน ก็เลยแบบหืม พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็ดมันปูบ้านเฮาเอิ้นเห็ดมันปูจ้ะพี่น้อง อืม นี่แหละ มันม่วนตรงที่ว่ามาผู้เดียว <laughs> มาผู้เดียวมีไผญาติข่อยดอกพี่น้อง เบิ่ง ข่อยว่าบ่แม่นคนดอกบ่แม่นคนมาเคลียร์ดอกหม้องนี้ข่อยว่าแม่น แม่นหมูปลาหรืออีหยังสักอย่างนี่มันมาเคลียร์ไว้ คันคนนี่เก็บไปเบิดแล้วพี่น้องฝั่งนี้บ่เหลือ อือหือ นี่พี่น้องโพ่นนี่เด้อ อุ้ย สุดยอดเลยเดี๋ยวข่อยสิเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆพุ่นนะเพิ่นเลือกได้ พุ่น อือหือ คันว่ามีคนมาพ้อเขาเห็นตอนน้อยๆก็บ่จักพี่น้อง หรือจังใดเขาเราเอาไว้ ต้องขอขอบคุณผู้ที่เขาได้เอาไว้เด้อถ้าเกิดว่ามีคนเอาไว้อีหลีนะ ต้องขอขอโทษนำที่เก็บเอาก่อนล่ะล่ะ โอ้ยแนม ลืม ว่าพี่น้องเบิ่งนำอยู่ เอิ้นลืม ส่องกล้องไปพี่น้อง โอ้ยพอมันใหญ่มาจากหน่อยแล้วมันเก็บง่ายพี่น้องเอ้ย นี่ อือหือ นี่จ้าพี่น้องเอ้ยยาวไปเด้อมันนี่เด้อยาวยาวยาวเบิ่งยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเก็บนำกันจ้ะ โอ้ย ข่อยจะทายหาใส่เกือบเจ้าของบัดนี้ พี่น้องเอ้ย ดอกกำลังตุปุติปิงามคัก ข่อยสินอนรับบ่บัดนี้ สิบ่อยากมาเก็บแต่เห็ดนี่บ่ ผู้ใดล่ะโทรมาบัดนี้เอ้า พอข่อยย่างเขามาถือกล่องให้แล้ว ข่อยใส่กล่องใหญ่เด้อพี่น้องบ่เลยบ่ได้มีขากล่องจ้ะ ก็เลย บ่ได้เห็นตอน บ่ได้เห็นข่อยนำ จักพี่น้องอยากเห็นข่อยบ่บุแต่ว่าข่อยก็ <laughs> ข่อยก็อยากออกกล่องคือกันเด้พี่น้อง อู้ยพี่น้องเอ้ย งามคักหลายพี่น้องเอ้ยเห็ดเหลือง ดอกกำลังงามๆนี่ มีหอดถากอยู่ทางใน เอามันออก โอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยงามงามงาม นี่เดี๋ยวข่อยสิเก็บเดี๋ยวทางพุ่นอีกพี่น้อง ย่างค่อยๆไต่ไปพี่น้องอย่าเหยียบมัน อย่าเหยียบอู้มีแต่ลูกมัน นี่ นี่ งามเนาะพี่น้องเนาะอุ้ย เอิ้นขวนให้ข่อยแน่พี่น้องข่อยกำลังเห็นครั้งแรกที่ว่าฝูงใหญ่ปานนี้เด้อ ถือว่าฝูงใหญ่เด้อพี่น้อง เพราะว่ามื้อนั้นเขาไปหาเบิดมือก็บ่ได้ซ้ำนี่เด้ เก็บเก็บเก็บพี่น้องเอ้ย ยุ่งหลาย เอาเก็บ ตัดแน่บ่ตัดแน่ล่ะขาน่ะพี่น้อง เพราะว่าคันข่อยถือกล่องมือข้างหนึ่งข่อยก็บ่สามารถตัดขาอันนี้ผัวข่อยมาถือให้เนาะพี่น้อง โอ้ยดินมันแห้ง เฮ็ดข่อยเราแห้งเก้อเด้อ แห้งแกร่แกร่พี่น้อง คอมเมนต์เอิ้น แห้งแห้งเกลืออิหยังน่ะ ข่อยก็คนลาวเด้อพี่น้องข่อยเว้าลาว ข่อยคนไทยนี่แหละแต่ว่า อยู่ศรีสะเกษข่อยเว้าลาวแต่ข่อยอยู่กับเขมร อยู่ใกล้ๆเขมรพี่น้องข่อยก็เลยฮู้ภาษาเขมรอยู่ นี่พี่น้องเห็นบ่ เห็นวุ้ยงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย so beautiful โอเคพี่น้องเดี๋ยว ขอเก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง พี่น้องคอยเห็นเห็ดเผิงหวาน อยู่ใกล้ๆมองเห็ดเหลืองนี่แหละเดี๋ยวเอาก็ โอ้พี่น้องเอ้ยเพาะมันเพราะว่าเพื่อมีถาดมีหยังอยู่ข้างล่างพี่น้อง จะได้ให้มันหลุดลง แล้วก็ได้เช็คเบิ่งน้ำว่า เห็ดเฮาแข็งดีบ่อุ้ยงามเนาะ งามนะพี่น้องเนาะ อุ้ย so nice นี่พี่น้อง มองได้อีกนอกขอเห็นว่าหัน อุ้ย Yeah, I see. You go. Oh, no. โอ้นี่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  You not need to come with me for two. โอ้ย โอเคพี่น้อง นี่จ้ะได้อีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกัน โอ้ย นี่เก็บกองไว้นี่ก่อน นี่มาเอามองอีกพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย ไปเก็บเห็ดเหลืองมาทันแล้วอยู่แต่แน่มาเห็นเห็ดอัน เห็ดเฟืองหวานพี่น้อง นี่ อีก โอ้ my god มาเด้อขวนเอ้ยพระเจ้าจอดมันหยอดมากเลย อือหือ โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้พี่น้องถุงข่อยอยู่ไสระบาดนี่ โอ้ย นี่เดี๋ยวข่อยเก็บกล้องไว้ สี่ดอกแล้ว นี่ โอ้ยอันนี้เห็ดเข็มขม เอา เอา โอ้ย งามงามงามพี่น้องเอ้ยมีเขาแล้ว นี่อ่อนเอา เก็บกองไว้พี่น้อง อุ้ยนั่นนั่นอีกเคยเห็นดอกไง นี่นี่ big big one ที่รัก โอ้ยเผาแล้วเนาะตัวนี้เนาะ เผาโอ้ยเผาแล้วพี่น้องเผาแล้ว นี่ นี่โอ้ย โอ้ยยิงหายิงเห็น นี่นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ นี่ แล้วพุ่นอีกพุ่น โอ้ my god โอ้ย ไม่ต้องไปไกลปลาเกาก่อยข่อยไกลแห้งปลาเกา หายิงเห็นเด้อพี่น้องเอ้ย เผาแล้ว โอ้ย นี่แห้งไงแห้ง เอาบ่ละนี่เบิ้งเดี๋ยวก่อนสิเขา โอ้ย โอ้ my god good good ดีหลาย ภาษาอังกฤษอันบอกกับผัวนำเด้อพี่น้อง โอ้อันนั้นเทาแล้ว it's too old not take okay, go back to the pocket.
First time I see this mushroom, this one so many. นี่พี่น้อง เออ เห็ดเพิงหวาน โอ้ค่อย ตาค่อยลาย โอเค put in pocket ใส่ เอาเฮียค่ะ ถ้านั่งงานก็ทำเป็นก้อนไป From here I mean you can go to car bring this mushroom to car. This not no. โอ้ยนี่พี่น้องเอ้ย เห็ดผึ่ง ผึ่งหวาน โอ้ย เคาะเพื่อมันมีถากมีหยังอยู่ข้างล่างพี่น้องเอ้ย เบิ่งขามัน อือหือ อือหือพี่น้องเอ้ยพี่ เห็นบ่ โอ้ยงามงามหลายพี่น้องงามจ้ะ ตัด ตัด อู้ขาวจั่ว บ่มีแมงจักหน่อยเลย อือหือ อือหือพี่น้องเอ้ยพี่ โอ้ยงามขนาดเลย เฮ้ยพี่น้องเฮ็ดผึ่งพี่น้องเอ้ย ทำไมมันเฒ่านี่จากคอยระบ่นี่ มึงดูโอ้ยเฒ่าแท้ๆเลยโอ้ย มือไปกดถึงอหย่าง เฒ่าแล้วพี่น้อง นั่น อีกดอกหนึ่งไปเบิ่งดูพอได้บ่ คอยเห็นเขามาตัดถิ่มพี่น้องเอ้ย ถาก ให้ดู ได้บ่ อุ้ยมันอันนี้แหละพี่น้องเอาไว้ถากกินซะเนาะ เดี๋ยวไว้อันนี้เบิ่งดู เออมันเฒ่าแหละพี่น้องเอาไว้นี่ล่ะ เอามันเป็นเชื้อ พอเห็นเขามาตัดถิ่มโอ้ยฝรั่งพี่บ่าคิดว่าฝรั่งอ่ะล่ะ เพราะว่ามันบ่เอา เห็ดอันนี้เป็นได นางเอาแต่ตุปุน้อยๆบ้านขึ้นมาจากน้อยนางก็บ่เอาละ นางตัดถิ่ม ผุ่นนางตัดถิ่มเห็นบ่ พี่น้องเอ้ยเห็ดผึ่งหวานปลานี่ เทาซิม เทาหลายแห้ง แต่ว่า ข่อยว่ามันตรงนี้ยังนมอยู่ ใกล้แล้วใกล้สิเทาแล้วคันเป็นคนก็สิประมาณสี่สิบแล้วพี่น้อง นี่ เอา โอ้ย พี่น้อง งามอยู่เด้ นี่ อืม ก็สิเอามีดเซาะข้างล่างมัน อืม พี่น้องเอ้ย นี่ เห็นอีก โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็ดเพิงหวานได้หนีบ่แม่น อืม บ่ อื้อหือ สุดยอดเลย เอาเด้นี่พี่น้องข่อยเอา จะเอาไปลวกผ้า ใส่ตู้เย็นส่องฟิตไว้พี่น้อง ยิ่งหายิ่งหลายพี่น้องเอ้ยนี่ถุงนี่ อยู่ในรถก็ เต็มแล้วหลังรถข่อย ย่างเซ่แล้ว นี่เห็ดเหลืองข่อยก็ได้ฝูงหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องสิย่างออกไปรถอีกพ่ออีกแล้ว โพดโพ่ เห็ดเพิงหวานพี่น้องเอ้ยนั่น นั่น โอ้ยหลายคัก วางสองมือก้อนนี่กำลังดีเลยนี่ อืม โอ้ยเกือบแม่นเกือบแม่นเอาบ่ได้ เกือบแม่นเอาบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ ได้อยู่จ้ะ โอ้ย โอ้ยแน่นอยู่แน่นอยู่ อืม หงวยเอาเลยพี่น้อง นี่ โอ้ยมันแนมเห็นแบบง่ายๆเนาะก็แนวปลามันบ่หกนะพี่น้อง อย่างจีละปลา โอ้ย โงยเอาเลย อึบ โงยบ่ได้ตัวนี้ตัดจ้ะ คันโงยบ่ได้ก็ตัดตัว ถากออกไปเนี่ย สามมองนี่สามสี่ อืมยังได้อยู่ยังได้อยู่จ้ะพี่น้อง อุ้ยนี่ ตัดได้หลายเลย บางคนเขาก็บ่เอาดอกคันดอก อันนี้นี่เท่าแล้วบ่เอาจ้ะ โอ้ยเอาถุงมาใส่ก่อน โอ้ยพี่น้องข่อยเห็นดอกน้อยตุปุอยู่ โอ้ยตุปุติปิสองดอกพี่น้อง โอ้ยนี่ดอกนึง เห็ดผงหวานจ้ะ โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้องเอ้ย งามคัก นี่ อือหือ เก็บเอาเก็บเอาเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อีกนั่นได้อีกดอกนึงแบบๆนี่นี่นี่อู้สองดอกโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่เอาใส่ถุงก่อนพี่น้อง พี่ นี่ถุงก่อย ใส่ถุงก่อนจ้ะ โอ้นี่นี่โอ้ยสองดอก ตาฮักขนาด อือหือ อืม ตัดเลยตัดเลยจ้ะถม นี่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  อือหือ โอ้ยพี่น้องเอ้ย งามดอกตัวหน่อยตะปุตะปิ ไปพี่น้องแห้งแต่สิออกจากป่าแห้งแต่เห็นได้พี่น้องเอ้ย จังได้จังเป็นจังสั่นบุ ฮะ นี่พี่น้องเอ้ยข่อยกำลังสิออกแล้ว มาเห็นอีกแล้ว โอ้ย พูน แน่นอู้ยนี่ นึกว่าแต่มีแค่สองอุตส่าห์เปิดไปได้นึกว่ามีสองพี่น้อง โมแมน มีหลายมี มีลูกพ่อแม่ลูก โอ้ยเห็ดพ่อแม่ลูกจ้ะพี่น้องโอ้ งาม อือหือ ขาวจั๊วะ อือพ่อแม่ลูกเอาพี่น้อง เอา โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ อือหือ จ้ะพี่น้อง โอ้ยมองนั่นอีกข่อยเห็นอีกพี่น้องเลย บ่ได้ออกจากเทือดอกปลานี่ นี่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  คือจังข่อยเก็บเอาอยู่เมืองนึงหัน โอ้มองนี่ข่อยย่างมาแล้วว่าแม่นพี่น้องอันนี้เถาแล้ว เห็นบ่น่ะ ย่างมาแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปวดโพบักโม่บักแตง โอ้ย ยิ่งย่างยิ่งเห็น นี่ พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ่งกำลังงาม น่ะ เบิ่งเสียงดู โอ้ยเนาะ เอาตัดสูงๆเพราะว่าหนอนมันกินพี่น้อง เออหนอนมันกินตัดสูงๆหน่อยจักหน่อย ไหน อีกบ่ โอ้ยเฒ่าแล้ว ตัวนี้เฒ่าเทียมเฒ่าทิมแล้วจ้ะ โอ้ยโนโนโน พลอยแม่เอ้ยปลานี่ปลาเห็ดผึ่ง จ้าพี่น้อง มาพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า แบตอันกล้องข่อยสิเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิบ่ได้บอกลาพี่น้องเดี๋ยวมันสิดับไปซื่อๆเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่น้องไว้ก่อนจ้ะพี่น้องพอกันใหม่ในคลิปหน้าไปถาเบิ่งว่าข่อย สิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดหรือว่าซักลายหรือหนวดหรือให้กับเขาอีหยังฝากติดตามช่องข่อยได้ด้วยจ้ะพี่น้องอีสานหัวโปกจ้ะ อันนี้เดี๋ยวข่อยสิขอเก็บต่อก่อนเดี๋ยวสิไปอัปเดตรูปให้เบิ่งว่าข่อยได้ได้หลายส่ำใดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า